ไก่ที่ใช้ก็จะเป็นน่องต่อสะโพกเป็นไก่เนื้อนะครับมันเขาจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะเลาะมันตรงนี้แหละเอามาทำมันไก่ มาเลาะเลย ขั้นตอนแรก เราก็จะ หั่นครึ่งก่อนครับน่องต่อสะโพกนี่ แล้วก็จะ เลาะ เอากระดูกออก เอากระดูกออกก่อน นี่ กระดูกนี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำน้ำซุปนะครับเนี่ยกระดูกนี่เขาจะเอาไปทำน้ำซุปเขาโหน่งนี่แหละจะไปทำน้ำซุปเสร็จแล้วก็ เลาะนี่นะครับเป็นมันนะครับมันไก่ ใช้ไก่เนื้อนะครับ นี่มันเขาเยอะ ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับไก่เดี๋ยวก็จะไป ชุบแป้งทอดนี่ ตรงน่องก็เลาะด้วยนะครับ ตรงน่องเนี่ยเขาจะมีเอ็น เลาะเอาเอ็นออกก่อน นี่แบบนี้ ปึ๊บพับแล้วก็ลูดเลย กระดูกนี่ก็เอาไปทำน้ำซุปนะครับตรงนี้ก็ เลาะเอามันออกมา ไหนอะหามันไม่เจอ ไม่มีมันเนี่ยน้องๆเอามีนี่ว่าตรงนี้นี่ โอเคไก่ได้มาแล้วนะครับเนี่ยเลาะกระดูกออกมาแล้วนี่คือกระดูกที่เลาะออกมา และนี่คือมัน ได้แค่นี้แหละ เกลือ ผงปรุงรส น้ำเปล่านิดหน่อย เสร็จแล้วก็ ขยำเลย ก็พักหมักไว้ก่อนนะครับ มันไก่ใส่กระทะลงไป ไม่ต้องใช้น้ำมัน เจียวจนน้ำมันเขาออกมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเขาออกมาแล้ว แล้วเราก็จะใส่ หอมแดงสับ กระเทียมสับ ขิงหั่น ผัดให้หอม ผัดจนเครื่องของเราเนี่ยหอมเลยนะครับตอนนี้ หอมดีแล้วมาดูข้าว ข้าวนี่จะเป็นข้าวสวยนะครับเฮ้ยข้าวสารสาวน้ำแล้วไปเลย สาวน้ำเรียบร้อยแล้ว เอาลงไปผัด เราก็จะมีการปรุงรสด้วยนะครับนี่ ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ลงไป น้ำตาล เกลือ ผัดต่อ ผงปรุงรสไก่แม่เกือบลืมเนี่ย ไม่เป็นไรครับใส่ที่หลังได้อยู่ คนกระทะก็ไม่นิดหน่อยนะครับอย่าไปขูดเขานะปล่อยเขาไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะครับตอนนี้เข้ากันแล้วพอแล้วพอ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวของเราเนี่ยที่ผัดอะเอามาใส่หม้อ ที่เขาไม่ติดก้นกระทะก็ จะไปขูดมา ขูดข้าวมาอย่างเดียว จะไปขูดไม่ไหม้มาเดี๋ยวเหม็น ไหม้ น้ำที่ใส่ก็จะใส่เท่ากับเราหุงข้าวปกติอ่ะ เคยหุงแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นแหละ ผมก็หุงประมาณเนี่ยนะครับหนึ่งข้อนิ้วชี้ เดี๋ยวเกลี่ยก่อน เกลี่ย หนึ่งข้อนิ้วชี้นะครับจิ้มลงไป โอเคพอได้ละ อ่ะเอาไปหุง ต่อไป น้ำซุปนะครับ กระดูกไก่ใส่ลงไป นี่เป็นฟักนะครับฟักอ่อน ใส่ลงไป ขิง รากผักชี กระเทียมพริกไทยเกลือ ผงปรุงรส ผงรสไก่นะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว แป้งทอดกรอบนะครับใส่ลงไป น้ำ หนืดไปเติมน้ำอีก ตอนนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอแล้วนะครับเนี่ยเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บแปะเนี่ย เดี๋ยวคนให้เข้ากัน ยังหนืดไปหน่อยนะครับเติมน้ำได้อีก โอเค น่าจะได้แล้วแหละ แบบนี้ ไก่ที่หมักไว้ก็จะคลุกด้วยแป้งทอดกรอบเหมือนกันนะครับนี่แบบนี้ แล้วก็คลุกเลย ไก่ที่คลุกแป้ง ก็จะมาจุ่มแป้ง จุ่มจุ่มจุ่มให้ทั่วเสร็จแล้วก็ทอดเลย นี่นะครับแบบนี้นะครับใช้ได้แล้วพอเดี๋ยวจะไหม้ มาครับ หั่นไก่เลย น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ วางไว้แบบนี้ ตักน้ำซุปนะครับ ก็เอามาจากฟัก กระดูกไม่ต้องเอามา ข้าวมันไก่ทอดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไก่ต้มก็เอาไก่ไปต้มแค่นั้นเอง ต้มในน้ำซุปเมื่อกี้นี่แหละครับ ข้าวมันไก่ทอดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มีงงครับงงครับว่ากินไงกินไง น้ำจิ้มราดไก่ครับ น้ำจิ้มถ้วยเล็กครับผม แบบนี้ ว้าวว้าวใหญ่เลยครับโอ้โห ไก่นี่ฟังเสียงแล้ว กรอบเลยนะครับน้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ครับ ยกซดเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้อ๋อ กลัวร้อนกลัวร้อน เดี๋ยวชิมไก่ เปล่าๆนะครับว่ามันรสชาติเป็นยังไงครับ กรอบแค่ไหน กรอบได้ใจเลยนะครับ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว วันนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มีทีมงานมารอนะครับมาทีมงานของ นี่เป็นนมสดนะครับ ผักแก้มก็จะมีแตงกวาแล้วก็ผักชีนะครับก็เลือกได้ตามชอบเลย ปามี่ก็เลือกเป็นผักชี หมดต้น แบบนี้ ไปครับไปครับครับ